สวัสดีครับน้องครับ เที่ยงครึ่งนะครับเที่ยงครึ่งเดี๋ยวพี่อัยจะมา วิเคราะห์ออเดอร์ตอนเที่ยงเที่ยงนะครับปกติก็ไม่ค่อยได้เข้าอีกสักหนึ่งออเดอร์นะครับทรงมันกำลังได้นะครับน้อง ทรงมันกำลังได้กำลังลด low ลด high ลงเรื่อยๆนะฮะ ภาพรวมเป็น sideway ที่ไม่มีกรอบการวิ่งที่ชัดเจนนะครับแต่ตอนนี้ นะครับทรงของความเป็นปัจจุบันของมันเนี่ยมีการ ลด low ลด high ลงเรื่อยๆแล้วตอนนี้ก็เหมือนจะลงต่อนะครับ เหมือนจะลงต่อ ก็ไม่น่าจะ ไม่น่าพลาดเนาะออเดอร์นี้นะพี่อัยมองรูปรูป รูปทรงของกราฟแล้วพี่อัยว่ามันลงต่อนะครับ อ่ะมาดูกัน เปิดมาเจอเลยนะครับเที่ยงกว่าๆนะครับ อ่ะเข้าเลยนะครับเข้าเลย จังหวะที่จะต้องกดมันก็ต้องกดนะฮะก็ไม่รอครับ นะฮะใช้เวลา แม่ไม่น่าจะเกินสองนาทีหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจ อ่ะลุ้นกันนะครับออเดอร์นี้ Sto ตัดนะครับ Sma5 Sma5 น่าจะตัดลงแล้วครับนะครับทรงกราฟมันมาแบบนั้นนะฮะ อ่ะพี่อัยว่ามีโอกาส win สูงนะครับออเดอร์นี้ เป็นออเดอร์ที่สี่ของวันนะครับวันนี้เปิดหัวแดงนะครับแต่ถ้าเกิดมาชนะสาม ออเดอร์รวดก็อืม ใกล้จะ ใกล้จะครบเป้านะครับใกล้จะครบเป้า อ่ะ win ครับสวยๆนะครับสวยๆ เรียบร้อยนะครับก็ลากันไปที่หนึ่งออเดอร์นี้นะครับสวัสดีครับผม